ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับทุเรียนเล็กที่ผมปลูกติดริมรั้วเลย1 เดือนผ่านไปนะครับโดยใช้ปุ๋ยสูตรที่ผมทำการทดลองนะครับ แล้วผมนำมาปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับทุเรียนเล็กปลูกมีนานะครับนี่ ปลูกมีนา ผมยกโคกเอาดินอยู่บริเวณนี้แหละครับเอา จอบ คูดเข้ามาก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งรถกระบะที่เขาเข็นปูนนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับย้ำว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยที่ผมหมักแล้วนะครับเนี่ยปุ๋ยหมักก็คือเป็นขี้วัวผสมแกลบนะครับแล้วก็มีใบจามจุลีด้วยนะครับ ผมหมักไว้ 2-3 เดือนแล้วนะครับผมก็เอาอย่างละ1 <coughs> นี่แกลบ1ส่วนนะครับ แกลบ1ส่วน <coughs> เอาแกลบ สดแกลบดิบนะครับแกลบ1ส่วน ขี้วัว1ส่วนดิน1ส่วนนะครับ3ส่วนคลุกเข้าเข้ากันแล้วผมก็เอาทุเรียนที่ผมซื้อมาต้นนี้ จำราคาไม่ได้นะครับเนี่ยต้นนี้ สูงมาเป็นเมตรแล้วครับนี่สูงเป็นเมตรเลย นะครับ แล้วก็ผมก็มุงสแลนเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ มีนานะครับเป็นช่วงอากาศร้อนจัดนะครับก็เลยทำการมุง การมุงนี้มีผลดีมากเลยนะครับทำให้ทุเรียนใบเก่านะครับใบเก่ามันไม่กรอบไม่เหลืองนะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็มาได้ยอดใหม่อยู่กับเรานะครับแล้วก็มียอดปลีแทง ดินตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ก็ ยึดตัวนี้ตลอดเวลาปลูกทุกครั้งไปผมก็จะใช้สูตรนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆครับ ก็เลยแชร์อยากให้เพื่อนสมาชิกลอง ทำดูนะครับเป็นดินที่ เราปรุงขึ้นปลูกเองเนี่ยดินธรรมชาติก็จะเป็นดินประมาณนี้ครับเนี่ย ผมซื้อมารถละ350 บาทนะครับเนี่ยมันเป็นดินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นดินไม่ค่อยดี นะครับเป็นดิน มันเป็นดินเขาเรียกว่าดินมันปูนะครับดินมันปูแล้วก็จะมีหินบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เวลาฝนตกก็จะเป็น ขี้โคลนลื่นเลยนะครับ แล้วเราก็มาปรุงเอานะครับมาปรุงนี่อีกต้นหนึ่ง นี่จากการทดลอง1 เดือนนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถือว่าโอเคมากเลย ยอด เขาก็เดินได้ให้กับเรา1ยอดแล้วนะครับผมซื้อมาต้นตันยอดตันนะครับ แล้วก็ยอดถัดไปก็กำลังเดินเห็นไหมครับนี่เป็นเม็ดข้าวสารนี่เดินลึกด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับ ผมใส่ ผงอะมิโนแล้วก็ในเรื่องของกากอ้อยนะครับผมใส่ห่างประมาณคืบหนึ่งกากอ้อยซื้อมากิโลละ25 บาทประมาณนี้แหละครับผมโรยบางๆยังไม่ ได้สัมผัสปุ๋ยเคมีใดๆนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเพราะว่ามันดินดีอยู่แล้วนะครับดินเราปรุงขึ้นมาจาก ขี้วัวด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับทรงพุ่มเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่ เนี่ยแม้แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็ออกอาการค่อนข้างใบ มีใบเสียอยู่นะครับใบไหม้นิดหน่อยนะครับใบไหม้นิดหน่อย เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับแต่ก็พอรับได้อยู่แต่พอได้ใบใหม่ก็ใบใหญ่ใบเขียวใบหนามากกว่าเดิมก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวไปดูต้นอื่น มีเจ้ามะลิมาอยู่ด้วย เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับนี่ ผมจะปลูกทำการทดลองจะทำ ชิดกันนะครับไม่ห่างนะครับเป็นทุเรียน ชิดกันนี่ต้นนี้ถือว่าโอเค ส่วนที่ จะเล่าให้กับเพื่อนสมาชิกฟังก็คือ1เนี่ยดินสำคัญนะครับ ผสมดินให้ถูกสูตรนะครับแล้วให้โฟน้ำโฟอากาศนะครับ คือไม่ให้แน่นนะครับไม่ให้แน่นแล้วก็ไม่ให้ดินเป็นกรดนะครับไม่ให้ดินเป็นกรดเป็นด่าง2ในเรื่องของ มุงแสงแดดนะครับเพราะว่าแสง UV นะครับถ้าแผดเผาเข้ามาสู่ใบนี่จะทำให้ใบไหม้ใบกรอบใบเหลืองนะครับใบมันจะเป็นห่อใบไม่สมบูรณ์นะครับ3ในเรื่องของการให้น้ำหัวสปริงเกอร์นี่ที่ผมให้หัวสปริงเกอร์ใช้หัวเหวี่ยงออกนอกโคกนะครับเหวี่ยงออกนอกโคกถ้าเป็นทุเรียนใหม่อย่างนี้ผมรดทุกเช้านะครับรดทุกเช้า20นาที ถ้ามันร้อนจัดนะครับก็โชยเช้าเย็นนะครับในเรื่องของ นาทีก็ลดลงนะครับเช้า15แล้วเย็น15นาทีอย่างนี้เป็นต้นเพื่อรักษาความชื้นก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกสำหรับผู้ที่ มีความประสงค์ที่จะปลูกใหม่สำหรับทุเรียนเล็กนะครับก็ตามนี้ดินเดี๋ยวผมจะขึ้นตามหน้าจอดูลอง แคปไว้เลยก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นผมลงไปหลายคลิปแล้วล่ะนะครับแต่บางทีก็ อาจจะไม่ได้มีภาพทุเรียนประกอบนะครับในส่วนของการปรุงดินนะครับเพื่อที่จะหมักไว้แล้วก็เพื่อที่จะมาผสมในการปลูกนะครับเป็นประมาณนี้ส่วนดินก็ดินทั่วไปดินสวนทั่วไปหรือเป็นหน้าดินก็ได้ซื้อมา รถ6ล้อละ350 บาทครับหน้าดินก็กองหนึ่งก็ใช้ได้เป็นปีนะครับก็เอาไว้ผสมปรุงอย่างนี้นะครับไม่ควรจะเอาดินปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้แล้วก็ปลูกอย่างนั้นเลยเค็มนะครับรากไม่เดินผมลองทำดูแล้วนะครับรากไม่เดินนะครับรากไม่เดินแน่นอนต้องผสมดินนะครับ1ต่อ1ครึ่งต่อครึ่งนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ1เดือนผ่านไปยอดทุเรียนก็สามารถเดินได้ด้วยดี สวัสดีครับ